คำต่อไปครับคำที่ลงท้ายด้วยนะครับที่ด้วยตัว BT หรือ PT เนี่ยนะฮะอยากจะฝากบอกนะครับว่าตัว P กับตัว B นะครับหลายๆ ครั้งไม่ได้ออกเสียงนะฮะอย่างเช่นคำนี้ครับคำว่า receipt ที่แปลว่าใบเสร็จนะครับ บ้านเราชอบออกเสียงว่า receipt นะฮะ receipt ไม่ใช่ receipt นะฮะก็จะออกเสียงว่า receipt นะครับผม receipt นั่นเองนะฮะเหมือนกับคำนี้ครับคำว่าหนี้สินนั่นเองนะฮะหนี้สินเนี่ยนะครับก็คือ debt นะครับไม่ได้ออกเสียงว่า debt แล้วก็ไม่ได้ออกเสียงว่า debit ด้วยนะฮะบางคนบอก debit debit นะฮะเขาออกเสียงว่า debt นั่นเองครับตัว b จะข้ามไปเลยนะครับเขาออกเสียงว่า debt อย่างเช่นถ้าตอนนี้ผมเป็นหนี้เนี่ยนะครับ I'm in debt นั่นเองครับ I'm in debt ต้องใส่ in ด้วยนะฮะ ถ้าไม่ได้ใส่ in นะครับ ไปออกเสียงว่า I am dead ก็จะแปลว่าเขาตายแล้วนะตัวเอง I'm in debt และอีกหนึ่งคำนะครับที่มีความเกี่ยวข้องคำว่า debt เนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า doubt นั่นเองครับ ซึ่งคำนี้นะครับบ้านเรานะครับมักจะชอบเข้าใจผิดกันบ่อยๆนะครับ นึกว่า doubt เนี่ยมันจะแปลว่าสงสัยไง แต่มันเอดมันผิดนะครับ ไม่ใช่นะฮะ doubt เนี่ยนะครับแปลว่าอะไร แปลว่าความคิดในเชิงลบ หรือการไม่ไว้วางใจอะไรเป็นอย่างสูงนั่นเองครับ เหตุผลหนึ่งที่คนไทยนั้นพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้ ที่จริงแล้วมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์การเรียนรู้มาเยอะนะครับ แต่เป็นเพราะตัวเองนั้น doubt ตัวเองครับ doubt ตัวเองไม่ได้แปลว่าสงสัยนะฮะ doubt ตัวเองคืออะไร มองว่าตัวเองนั้นไม่เก่งหรือว่าเหมือนแบบเก่งสู้เขาไม่ได้ครับ ก็เลยคิดตัวกับตัวเองว่าโอ้ยฉันว่าฉันทำไม่ได้แน่ๆเลย แล้วก็เลยไม่กล้าที่จะพูดนั่นเองครับ ดังนั้นครับอยากจะบอกนะครับว่า get rid of your doubts get rid of your doubts ก็คืออะไรครับกำจัดนะครับความคิดในเชิงลบของตัวเอง แล้วลองคิดดูสิครับว่าเราก็พอมีความรู้เราก็ทำได้ ลองทำดูผิดถูกไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้ลองทำดูสักนิดหนึ่งก็ดีครับนะฮะดังนั้นครับคำว่า doubt แปลว่าความคิดในเชิงลบนะฮะอย่างเช่นฝรั่งจะใช้ครับ I doubt it I doubt it ก็จะแปลว่าอะไร ผมคิดว่าไม่นะ คำต่อไปครับคำชุดนี้ก็ออกเสียงผิดประจำเลยนะฮะคำว่าน้ำผลไม้ครับ juice นะครับผม juice ไม่ได้ออกเสียงว่าจุ้ยนะฮะ juice นะครับผมท้องเสีย juice juice เลยนะครับผมน้ำผลไม้ไม่ใช่จุ้ยนะฮะต้องออกเสียงว่า juice นั่นเองครับเมื่อไหร่ที่เป็น ui นะครับอยู่ในไส้นะครับก็จะออกเสียงสระอูกันบ่อยๆครับนะฮะอย่างเช่นอีกหนึ่งคำนะครับก็คือคำว่า cruise นั่นเองครับถูกต้องครับ cruise เหมือนทอมครูซนะฮะชาวไทยนะครับบางทีไปออกเสียงว่าครุยนะฮะอย่างเช่นเราจะไปทานข้าวล่องเรือกันนะครับบนแม่น้ำเขาจะเรียกว่าอะไรครับเรียกว่า dinner cruise แต่ผมเคยได้ยินนะครับไปถามฝรั่งว่า would you like to go on a dinner cruise ฝรั่งก็งงฮะ dinner cruise ฮะเพราะอยากจะบอกนะครับว่าล่องเรือทานข้าวต้องออกเสียงว่า dinner cruise แต่ถ้า dinner cruise เนี่ยน่าจะเป็นการหาของกินตามท้องตามขยะอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนคุยของกินเนี่ยนะฮะนะครับต้องออกเสียงว่าอะไร dinner cruise นั่นเองครับนะฮะ cruise แปลว่าการล่องเรือหรืออย่างเช่นครับ cruise control ไม่ใช่ cruise control นั่นเองครับ คำต่อไปครับ เมื่อไหร่ที่นะฮะคำภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับลงท้ายด้วยตัว b ฮะ มันก็จะต้องออกเสียงลากยาวต่ำนิดนึงนะครับคล้ายๆกับภาษาไทยครับก็คืออย่างเช่นบ้านผีปอบเราคงไม่ได้บอกว่าบ้านผีป๊อปใช่ไหมครับผมบ้านผีปอบนั่นเองครับดังนั้นครับอยากจะฝากไว้นะครับก็คือ1ฮะคำว่าปูเนี่ยนะครับก็ต้องออกเสียงว่า crab crab ก็คือปูครับผมเหมือนคล้ายๆกินแกลบนะฮะ แต่ถ้าไปออกเสียงสั้นๆว่า crab เนี่ยนะฮะอย่างเช่นบ้านเราชอบเสียง I like to eat crab ถ้าพูดสั้นๆอย่างนี้ก็เหมือนกันเลยครับผมชอบกินครี่นะครับผม crab ก็คือครี่คือของเสียๆ crab ก็คือปู หรืออีกหนึ่งคำครับที่เราออกเสียงกันผิดนะครับเรื่องราวของอาหารก็คืออะไรครับเนื้อลูกแกะเนี่ยนะครับ มันสะกดเป็น L A M B เนี่ยนะครับผม L A M B เนี่ยมันออกเสียงว่า lamb รู้จักพี่คนนี้ไหมครับพี่อ่างครับ วันนี้จะมาสอนคำว่าเนื้อลูกแกะ เนื้อลูกแกะก็ออกว่าแหลมไงนึกออกปะแหลมเลยนั่นไงเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ lamb นั่นเองครับแต่ก็อย่าไปออกเสียงเหมือนอย่างนั้นนะฮะไม่งั้นผมกลัวคุณไปหาฝรั่งครับไปบอก can I have some lamb เลยนะฮะดังนั้นครับต้องออกเสียงว่า lamb ถ้าไปออกเสียงสั้นๆว่า lamb เนี่ยนะฮะ lamp ก็จะกลายเป็นโคมไฟสิครับโอ้นี้ฟันแข็งมากนะฮะไปกินโคมไฟได้ด้วย lamp คือโคมไฟ lamb เนี่ยนะฮะก็คือลูกแกะหรือเนื้อลูกแกะนั่นเองครับที่จริงนะครับมันก็จะมีหลายคำนะฮะที่ลงท้ายตัว B นะฮะที่บ้านเราออกเสียงผิดอันนึงนะครับออกไปเลยครับพี่น้องครับออกไปเลยนะครับพี่น้องบ้านเราก็ไปออกเสียงว่า mop ใช่ไหมฮะถ้าไปบอกฝรั่งครับถ้า today we mop here mop here ก็จะเราจะมาถูพื้นที่นี่สิครับผมนะฮะ mop เนี่ยมันไม่ได้นะครับฝรั่งจะฟังเป็น mop mop ที่จริงแล้วนะครับมันต้องออกเสียงว่า mob นั่นเองครับ a mob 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 เหมือนกับขอมอบดอกไม้ในสวนเนี่ยนะฮะ mob แต่ถ้าเป็นม็อบถูพื้นหรือไม้ถูพื้นแต่ที่จริงแล้วนะครับถ้าเรามีการชุมนุมกันเนี่ยนะครับที่จริงฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยเรียกว่าม็อบเท่าไหร่หรอกครับเพราะม็อบภาษาอังกฤษจะแปลว่ากลุ่มคนที่มีความไม่ดีหรือว่ามีพึงประสงค์ไม่ดีกันเนี่ยนะฮะ การชุมนุมเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า a rally นะฮะหรือว่า demonstration หรือจะเป็น a protest ก็ได้ครับ protest ก็เหมือนประท้วงนั่นเองนะครับดังนั้นฝากไว้นะฮะคำที่ลงท้ายด้วยตัว b เนี่ยก็ต้องลากยาวต่ำ ตัวที่ 2 ครับที่ลากยาวต่ำก็คือตัว D ครับ Thai food นะฮะไม่ใช่ Thai food นะฮะไปถามฝรั่ง Would you like to eat some Thai food? พี่ครับ พี่จะกินเท้าไทยหน่อยไหมครับผมนะฮะดังนั้นครับเราเป็นอะไร Thai food หรือแม้กระทั่งครับวันนี้นะครับคุณผู้หญิงครับคุณมีแฟนฝรั่ง แล้วอยากจะด่าแฟนฝรั่งของคุณว่า คุณเป็นผู้ชายที่ไม่ดีมากเลย ก็ต้องบอกอะไรครับ You are a bad man แต่ผมเคยเจอนะครับที่นะครับรีบด่าแฟนฝรั่งตัวเอง I hate you, you are a bad man ฝรั่งทำท่าแบบนี้ให้ดูเลยครับ โอเค baby, I'm Batman แล้วเธอจะเป็น bad girl ไหมดังนั้นนะครับก็อยากจะบอกครับว่า Batman ก็คือมนุษย์ค้างคาว bad man เนี่ยนะครับก็คือผู้ชายที่ไม่ดี Thai foot ก็คือเท้าไทย Thai food ก็แน่นอนครับก็คืออาหารไทยนั่นเองครับ ตัวที่ 3 หลักๆที่เราใช้ผิดนะฮะในแก๊งนี้ครับก็คือตัว G นั่นเองครับ ชาวไทยครับไปทำกระเป๋าหายที่เมืองนอกครับ แล้วไปถามฝรั่งว่า Where is my bag? Where is my bag? หลังฉันอยู่ไหน ฝรั่งบอกเอาหลังก็อยู่ที่ข้างหลังสิครับ คุณก็ไปดูสิครับ ดังนั้นนะครับมันไม่ใช่ back นะครับต้องเป็นอะไรครับ bag เหมือนกับวันนี้ผมกำลังอะไรครับแบกของอย่างหนักใช่ไหมฮะ bag นั่นเองครับ bag นะฮะ jog ไม่ใช่ jog นะฮะ jog หรือว่าแม้กระทั่งหมานะครับต้องออกเสียงว่า dog นะฮะไม่ใช่ dog เพราะถ้าไปออกเสียงว่า dog เนี่ยนะครับมันก็จะแปลว่าการเอาเรือนะครับมาจอดเทียบท่านั่นเองครับผม เรื่องต่อไปนะครับที่เรานั้นมักจะมีปัญหาในการออกเสียงนะครับก็คือออกเสียงตัว L กับตัว R นั่นเองครับ ตัว L ก็ต้อง L นะฮะเสียงก็คล้ายๆลอลิงส่วนตัว R นะครับก็คือเร่อเร่อเร่อก็คือคล้ายๆนั่นนะครับผมกับรอเรือนะครับ R เนี่ยนะครับ เรามาลองดูฝั่งตัว R กันก่อนไหมฮะตัว R ครับจะมีอะไรบ้างครับ 1. Rice ก็คือข้าวครับ rice 2ครับก็จะมีคำว่า right R I G H T right ที่แปลว่าถูกต้องหรือว่าเลี้ยวขวาครับ ต่อไปนะครับก็จะมีคำว่า ripe ripe นะฮะก็คือผลไม้ที่สุกแล้วนั่นเองครับ ripe ต่อไปนะครับจะมีคำว่า ride ride นะตอนนี้มันเป็นตัว D นะครับส่วนนั้นตัว D ก็ต้องเป็นลากยาวต่ำก็คือ ride ไม่ใช่ไรไม่ไบนะครับ ride นะครับ ride แล้วก็อีกหนึ่งคำก็คือคำว่า rise rise ที่แปลว่าขึ้นนะครับ อย่างเช่น sunrise นั่นเองครับ บางคนผมได้ยินนะครับไหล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 กลายเป็นรูปไลค์กันไปหมดเลยครับ ไปดูฝั่งตัว L กันบ้างครับ ตัว L ก็จะมีอะไรบ้างครับ กดไลค์กดไลค์นะฮะไม่ได้นะครับ กดไลค์แต่แน่นอนครับถ้าคุยกับคนไทยผมจะพูดว่ากดไลค์นะฮะแต่ถ้าฝรั่งมาต้องเป็น like ที่แปลว่าชอบ light L I G H T ที่แปลว่าไฟ แปลว่าเบา แล้วสว่าง หรือจะแปลว่าจุดก็ได้ครับ อย่างเช่นจุดเทียนนะครับ ต่อไปจะมีคำว่า Lice นะฮะที่แปลว่าเห็บเหาอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะมีคำว่า life ที่แปลว่าชีวิตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคำนะครับก็คือคำว่า live L I V E live ที่แปลว่าถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับ live และอย่าลืมนะครับต้องแยกแยะให้ถูกนะครับระหว่าง live ถ่ายทอดสดนะฮะและถ้ามี s ก็จะกลายเป็นชีวิตหลายชีวิตอย่างเช่น many lives และถ้าเป็น live อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น live นะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับสุดท้ายนี้ก่อนเราจะปิดนะฮะตอนนี้นะครับก็คืออยากจะให้ทุกๆคนนะครับในประเทศไทยออกเสียงกันถูกต้องสักทีนะครับ Long live the king ครับผมขอให้ทรงพระเจริญ ไม่ใช่ long life the king นั่นเองนะครับผม แม่นะคุณผู้ชมครับแน่นอนครับ หวังว่าคุณคงจะกลายเป็นคนที่ออกเสียงภาษาอังกฤษกันได้ถูกต้อง แล้วก็พูดได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะครับรายการ Click ของเราก็หมดเวลากันอีกแล้วเนี่ยนะครับ และอย่าลืมมาพบกันคราวหน้านะครับ แต่ตอนนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ